สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ DUKE Arena sport นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาสรุปยอดจองนะครับรถในงาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบสามครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ครับจนถึงวันที่ หก ธันวานี้นะครับว่ามียอดจองกันที่เท่าไหร่นะครับ โดยวันนี้เราจะมาสรุปยอดจองของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งยอดจองไม่ธรรมดาเลยนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งถึงสิบนะครับมีค่ายรถนะครับ อี วี ครับติดมาถึง หก ค่ายเลยนะครับ ซึ่งใน หก ค่ายนี้นะครับมียอดจองทะลุ หนึ่งพัน คันทุกค่ายนะครับ ยกเว้น NETA ครับที่มี เจ็ดร้อย กว่าคันนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับ ตั้งแต่อันดับที่ สิบ นะครับ NETA นะครับมียอดจองนะยอดรวมนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คันนะครับก็อยู่ที่อันดับ สิบ นะครับ อันดับถัดมาครับอยู่ที่อันดับ เจ็ด นะครับเป็นทางฉางอันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า คันนะครับก็ถือว่าทำยอดได้ดีเลยนะครับสำหรับค่ายน้องใหม่นี้ครับอันดับถัดมานะครับก็เป็น Great Wall Motor นะครับหรือว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับมียอดจองทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย คันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คันนะครับ อันดับถัดมาครับเป็นค่ายที่มาทำตลาดในบ้านเราเป็นค่ายแรกๆเลยนะครับก็คือ เอ็ม จี ครับมียอดจองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คันเลยนะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ อันดับที่สี่ครับติดติดกันเลยก็คือ ไอคอนนะครับ มียอดจองอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คันนะครับโอ้โหนี่ครับ อันดับสี่อันดับห้านี่เป็นรถ อี วี ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงอันดับหกด้วยนะ ตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด นี่เป็น อี วี หมดเลยนะครับ เรามาดูกันที่อันดับที่สองนะครับแต่ว่าเป็นอันดับหนึ่งในยอดจองของรถ อี วี นะครับก็คือค่ายรถยนต์นะครับ บี วาย ดี นะครับซึ่งปีนี้นะเขาก็มีสามรุ่นนะครับมาให้กับลูกค้านะครับได้เลือกแล้วก็ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับซึ่งมียอดจองอยู่ที่นะครับ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ อยู่ที่อันดับสองครับในยอดจองรวมของงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับซึ่งอันดับหนึ่งก็เป็นรถน้ำมันนะก็คือ Toyota นะครับมียอดจองอยู่ที่ สามพันสามสิบเอ็ด คันนะครับ แต่ว่ายอดจองนะครับงานยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าถึงวันท้ายๆนะครับจะมียอดจองของรถน้ำมันนะจะสามารถทำอันดับขึ้นมาอยู่ติด top four ได้หรือเปล่านะครับ top five อย่างเงี้ยเนาะนะครับเพราะว่ารถน้ำมันนะมีแค่สี่ค่ายเองนะครับที่ติด top สิบนะครับ อีซูนะยอดก็ตกลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับ Motor Expo ครั้งที่ผ่านมานะครับถือว่ารถน้ำมันนี่ยอดนะครับ drop ลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่ว่ารถ อี วี นะครับถือว่าได้รับการตอบรับกระแสค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตัว บี วาย ดี นะฉางอันนะครับ G Great Wall Motor นะครับรวมถึง บี วาย บี นะครับ แล้วก็ จี เอ็ม นะครับถือว่ายอดจองค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าคนไทยก็ช่วงนี้นะก็มีรถให้เลือกค่อนข้างที่จะหลายค่ายนะครับซึ่งแตกต่างจากที่ผ่านมานะที่เรามีแค่รถยนต์จากค่ายญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปนะแต่ว่าทุกวันนี้นะก็มีให้เลือกนะก็มีทั้ง ยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็มีทั้งจีนนะครับ ซึ่งก็ทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับ นะตอนนี้กำลังถือว่ากระแสค่อนข้างที่จะดีนะผมว่ามาดูกันว่านะครับในอนาคตนะครับแบตเตอรี่นะที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาในอนาคตนะที่ว่าเวลาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ สูงอยู่นะครับ ยอดค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวดูกันว่าแต่ว่าเขาคงจะมีการพัฒนาให้มัน ราคามันน่าจะ drop ลงต่ำลงกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้รถน้ำมันมีหนาวแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถ รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ อี วี ตอนนี้กระแสค่อนข้างที่จะ มาแรงนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมจากลูกค้านะชาวไทยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้คนไทยเริ่มที่จะมีตัวเลือก ก็ถือว่าดีนะ มีตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับ ราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับสำหรับรถไฟฟ้านะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะค่ายรถญี่ปุ่นค่ายรถยุโรปนะครับ จะมีการปรับตัวยังไงนะครับสำหรับ การที่นะครับ ตอนนี้รถ อี วี กำลัง มาแรงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าค่ายรถญี่ปุ่นเขาจะเพิ่มออปชันหรือว่าจะลดราคาหรือว่าจะใส่ตัวไฮบริดหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องมาติดตามกันดูนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ว่าค่ายรถต่างๆจะมีการขยับยังไงนะ เพราะว่าตอนนี้ รถไฟฟ้ามาแรงซะเหลือเกินนะครับ ยอดจองถล่มทลายนะครับ ยอดรวมอยู่ที่ แปดพันสามร้อย กว่าคันแล้วนะครับ ซึ่งผ่านมาแค่ หก วันนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปร่วมงานได้ครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นี้นะครับ งานตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเลยนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการสรุปยอดจองรถยนต์งานมอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันห้าร้อยหกสิบหก